ข้อคิดคติธรรมจากพระธรรมบทในวันพระนี้ว่า ตาโส เต นตฺถิ น ภยำ ภิยฺโย วณฺโณ ปสีทติ กสฺมา น ปริเทเวสิ เอวรูเป มหพฺภเย -อิติ. ความหวาดเสียวไม่มีแก่ท่าน ความกลัวก็ไม่มี วรรณะผ่องใสยิ่งนัก เหตุไร ท่านจึงไม่คร่ำครวญในเพราะภัยใหญ่หลวงเห็นปานนี้เล่า ท่านผู้เป็นนายบ้าน ทุกข์ทางใจย่อมไม่มีแก่ท่านผู้ไม่มีความห่วงใย ท่านผู้แสวงหาคุณ สิ้นสัญโญชน์แล้ว ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้ ตัณหาอันนำไปสู่ภพของพระขีณาสพนั้นสิ้นแล้ว ท่านเห็นธรรมแล้วตามเป็นจริง หรือโดยถ่องแท้ ความตายของท่านเป็นความตายที่หมดความกลัว ดังปลงภาระลง ฉะนั้น มฤตยูย่อมพาชนผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์ของเลี้ยง ผู้มีใจซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ไปดุจห้วงน้ำใหญ่ พัดชาบ้านผู้หลับไหล ไปฉะนั้น จบแล้วครับผม